ยี่สิบเอ็ด the earth มันเป็นยังไงคะลูกเขาใช้คำว่า move move หรือไม่ move move แปลว่าเคลื่อนย้าย โลกเราเนี่ย move around the sun หมุนรอบดวงอาทิตย์ จริงไหมหมุนหรือไม่หมุน มันก็ต้องหมุนรอบดวงอาทิตย์ เพราะเราเป็นดาวบริวารดังนั้น เราต้องใช้ประโยคบอกเล่า move แบบไหน Earth มีดวงเดียว เพราะฉะนั้น move ต้องเติม s ประธานไม่มี s verb ต้องเติม s อ่ะโอเค ยี่สิบสอง everybody คนนะ เจอคำว่า everybody everyone someone แบบนี้เนาะให้รู้เลยว่ามันหมายถึงเอกพจน์หนึ่งกลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอ verb ที่ใช้กับเขา verb จะต้องเป็น verb หนึ่งอันนี้เท่ากับหนึ่ง verb จะต้องเป็น verb เติม s นะคะอ่ะโอเคก็ต้องใช้ wear wear thin clothes in the summer อ่ะเพราะเขาบอกว่าเสื้อผ้า อันนี้ clothes คือเสื้อผ้า summer คือฤดูอะไรคะ ฤดูร้อน หนูดูความหมายดีๆนะ เพราะว่ามันหนูถูกหลอกได้เลยนะ บอกว่าทุกคนเลยเนี่ยเขาใส่เสื้อผ้าบางๆ thin ก็คือบาง เอ่อในฤดูร้อนเราจะบอกว่าไม่เราจะบอกว่าไม่ใส่ไม่ได้นะ เราต้องบอกว่าใส่เพราะอันนี้ใช้ don't ก็ผิดอยู่แล้วนะเออ doesn't อ่ะโอเค เนี่ยสองข้อเนี่ยเวลาเราเลือกอะเราเห็น เราเห็นว่าเฮ้ยเราต้องไปดูความหมายนิดนึง เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยของ grammar มันได้หมดนะคะอ่ะเพราะนั้นเราก็เลือกข้อนี้เนาะยี่สิบสาม we twice a year twice แปลว่าสองครั้งต่อปี ไป seaside ไปชายทะเลเนี่ยสองครั้งต่อปีเป็นประจำ เราจะไม่ใช้ will เราจะไม่ใช้ are going นะคะ เราต้องใช้ go ธรรมดา อ่า we go to ข้อต่อมาข้อยี่สิบสี่ our school นะคะ start แล้วก็ finish start ใส่ไปก่อน finish อ่าโอเค โรงเรียนของเราเริ่มแปดโมงเช้าแล้วก็เลิกบ่ายสามโมงเย็นนะคะ ถามว่า start ธรรมดาหรือ start เติม s เมื่อสักครู่เราคือหนึ่งนะ verb ประธานไม่เติม s verb ต้องเติม s อ่าโอเค อันนี้ลงท้ายด้วย sh ก็ต้องเติม es เพราะนั้นตอบ ตอบข้อ B ยี่สิบห้านะคะ พวกเราเขียนหรือไม่เขียน ที่อยู่ผู้รับ address คือที่อยู่ receiver ก็คือผู้รับ พวกเราเขียนหรือไม่เขียนที่อยู่ของผู้รับ on the envelope ซองก่อน ก่อนเมลก่อนส่ง ต้องเขียนสิ เพราะฉะนั้นคำว่า does เอาออกไป ปฏิเสธออกไป we ประธานหลายคนเนอะประธานเป็น we เราก็เลยหลายคนใช่ไหมคะ เราก็ใช้ like ตัวเดิมนะคะอ่ะต่อมาข้อยี่สิบหก เอ่อ she อ่า โอเค มี smile เป็น verb มี always บอกแล้วว่าความถี่อยู่หน้า verb ประธานเป็น she เพราะฉะนั้น verb เติม s อ่า อันนี้เอาออก อ่า อันนี้ always ต้องอยู่หน้า verb เพราะฉะนั้นตอบอันนี้นะคะ bee นะคะ bee bee ก็คือผึ้งหลายตัวด้วยนะคะผึ้งหลายตัวทำน้ำผึ้งได้ เพราะฉะนั้นใช้คำว่า make หลายตัว ประธานมี s verb ไม่มี s ตอบอันนี้นะ ต้องใช้ช่องหนึ่งนะคะ อ่ะต่อมา snake turtle แล้วก็ lizard นะคะ เรากำลังจะบอกว่า งูเต่าแล้วก็กิ้งก่า เออมันเป็นเลื้อยคลานค่ะ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน อันนี้แปลนิดนึง เราต้องการคำว่าเป็นน่ะ เป็นสัตว์เลื้อยคลาน เออ เพราะฉะนั้นคำว่า have ไม่เอา have แปลว่ามี do does ทำไม่ได้ไม่ได้นะ ต้องใช้คำนี้ค่ะ เป็น ยี่สิบเก้า South Africa ประชากรร้อยสี่สิบห้าล้านคน เพราะฉะนั้นเราต้องการคำว่ามี South Africa คำว่ามีก็คือ has เพราะฉะนั้นตอบได้ข้อเดียวเลยอ่ะต่อมาออสเตรเลียนะคะ wine and wool ส่งออกนะคะ export ส่ง ส่งออก ประเทศออสเตรเลียส่งออกคำว่า export ต้องมี s เพราะฉะนั้นอันนี้เอาออกนะคะ export ส่งออก wine and wool it เห็น it ปุ๊บต้อง has เขามีมากกว่า มีแกะมากกว่า ต้องใช้คำว่ามีอยู่แล้วเนาะหกสิบล้านตัว อ่ะโอเค it has it หมายถึงใคร it ก็คือออสเตรเลีย อ่าโอเคนะคะ